ครับพบกับช่องแมงทับภู Channel นะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ที่
เว้าโตนะมาได้สองปีแล้ว มา เด็ก
อ่าบ้านหน้าบ้านยายอุ่นนะฮะ FC
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ วันนี้แวะเวียนมาที่บ้านของคุณยายอุ่นกันครับผม
อืม
นะฮะ
โอนก็คือมานอนอยู่นี่แหละ
เอา
อ่า ต่อ
เอา
นั่นเลยอ้าว
เดี๋ยว
พี่ต่อวันนี้มีอะไรเนาะนะฮะ
อ่า
วันนี้มีธุระ
ขออนุญาตถ่ายยายอุ่นเด้อครับเด้อยาย
ขออนุญาตถ่ายนะครับผม
จ้าอ้าวสวัสดีค่ะ
อ่าครับสวัสดีครับ
อืม
FC ทุกคนของสองของ
คุณยาย อ่า
คือวันนั้นหรือวะ
ต่อต่อ TC ครับ
ฮะ
ต่อ TC ครับคุณยาย
เออโตที่สี่เนาะ
ครับ
เอา
อืม
อ่าแล้วคุณยายเมื่อกี้นี้เห็นคุยกับผมว่า ช่วงนี้มันเป็นยังไงครับ ขายของ
ช่วงนี้ก็เงียบกริบเลยอืมขายของก็บ่ได้
เงียบเนาะ อืมขายของไม่ได้
เออ
แต่ก่อนผมเห็นยายเนี่ยวางของเยอะเลย ช่วงที่
จ้า จ้า
ลุงพลแบบกำลังฮอตฮอตนะฮิต
เออเออ
ฮอตฮอต
ฮิตนะนะครับผม
จ้า อัน
ช่วงนี้
ปีที่แล้วมาน่ะเขามาเที่ยวมาพี่สังเนาะโกยเอามาข้าวเดียวหมดข้าวเดียวหมดบัดนี้รถโยเอามากันแล้วว่าชุกจนเละแล้วก็บ่มีไผมาถามเลย
ครับ อืม อืม ครับ
ยนละขายเพราะยายก็ไปหาเอ็ดไถสวนโคเอาเอ็ดพุ่นโลจอกๆแจ๊กๆอยู่พุ่นแล้วเท่ามื้อนี้แล้วยายเฮินมานั่งอยู่
อืม ครับ อืม
อืม
ก็ช่วงนี้ยายก็อาจจะเลี้ยงเลี้ยงหลานด้วยเนาะช่วงนี้
จ้าเลี้ยงหลาน
เพราะว่าเลี้ยงเอ่อน้องอะไรนะชื่อน้องอะไรนะที่ลูกลูกชาย
น้ำเพชร
น้องเพชร
น้อง
เออ น้ำเพชร
ไม่ไม่ลูก
โอโอโอบีเอ็ม
บีเอ็มเนาะ
บีเอ็ม
อืม
ลูกของเอ่อแอดบัตนะ
เออ เออ ลูกของแอนบัตนะ
อืม
บัดนี้พัดไล่ยายก็เลี้ยงทั้งลูกชายทั้งหลานผมได้
อ่าครับ
แทงเมไปอันกรุงเทพปะนะกับมันอยู่น้ำยายนี่ล่ะ
อืม ครับ น้องน้องเพชรนะเนาะ
จ้า น้องเพชรนะ
น้องเพชรอืม ก็เห็นมันก่อนเห็นไปลำอยู่
อืม
ก็เห็นน้องเขาไปลำอยู่
แล้วก็ได้อันนั้นละเบ้ออันเงินที่มันไปล่ำมายายก็เก็บไว้ให้เก็บไว้ให้
อืม
เก็บไว้ให้เลย
ครับ
ซื้ออันอุปกรณ์การเล่นซื้อเพนเหลือก็
แล้ว แล้วลายแล้วแล้วยายคิดยังไงในการที่ลุงพลย้ายองค์พญานาคไปที่โน่น
อืม จะคิดนะเลอเนาะยายก็คิดว่ามีสบายใจแล้วหาเอ็ดนะเลอทางการเพิ่นเฮาย้ายจังว่า
อืม อืม
มันจำเป็นเนาะศาลสั่งแล้วก็เฮาก็ฝืนศาลบ่ได้
ครับ ก็ต้องทำตามคำสั่งศาลเนาะ
เออ เออ ต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาล
อืม
เออยายน่ะเว้าแนวนี้ละแต่ความรู้สึกของยายเสือมีสบายใจแล้วยายก็มันเงียบมันเหงายายไม่ได้ขาย
อืม อืม
สิ่งขายของเนาะไม่ได้รายได้
ครับ ครับ
เห็นอันเฮาขายของผัดรายได้ก็ได้มาแน่
ครับ
แล้วก็เข้ามาก็สมมุติว่าโกยเนาะหวีละ20 3หวีก็ เขาให้เป็นร้อยก็ยายไม่ต้องทอนเอาเลยน่ะนะ
เป็นไปได้นี้อยากให้อยู่ใช่ไหมครับ
อืม
คุณยาย
อยากให้อยู่กันแล้วว่าคำสั่งเพิ่นศาลตัดสินแล้วก็
อืมครับ
เฮาก็ฝืนไม่ได้
พูดอะไรไม่
ครับผม
มันก็ต้องได้ไป
ได้นะ
แล้วคุณยายได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมที่จำปาดงหรือยัง
เนาะ ยังบ่ทันได้ไปได
อื ม
แต่ยายไปก็แต่สมัยยาคุพงพาไปหาปลาร้า
อืม
ไปจำปาดงน่ะ ไปเทื่อเดียว
ก็ ก็ถ้าย้ายไปอยู่นู่นยายก็ไปกับแอดเบแอดเบนก็ได้เนาะ
ไปหา เออยายก็เว้าแล้วไปเยี่ยมอยู่เนาะเออ
กับลูกสาวก็ได้เนาะกับลูกชายก็ได้เนาะ
จ้า
ก็ไปในลักษณะไปเยี่ยมเนาะ
จ้า แล้วไปอยู่โดะยายก็เห็นอยู่ดีไม่แห้งได้ยายไม่ได้เป็นหันไปนี่นะยายว่าเราไปเยี่ยมอยู่เนาะ
อืม ก็ป้าแตนบอกว่าจะย้ายวันที่สิบแปดก็ในวันที่สิบแปดนะ
จ้า
คุณยายจะไปด้วยไหม
วันที่สิบแปดเนาะ
ครับ
ตรงกับวันอะไร
เดี๋ยวเด้อ
ตรงกับวันเสาร์ครับคุณยาย
ครับผม
อ่า
ยายก็มีหันรับเนาะ
อ่า
ยันรับพัดยันอันอันน่ะ แล้วก็มือเราไปยายก็เว้าเต็มตัวเต็มใจว่าเราไปอยู่
อืม
อืม
อย่าให้เด้
เห็นมีเป็น
เตรียมตัวเตรียมใจไปอยู่
อไป
เออ เห็นมีเป็นผู้ใดเห็นมีเจ็บมีไข้มีเป็นวินเป็น
อืม
อย่าให้ได้
เวรได้
ครับ
ไปค่ะ
เออยายโทษแต่มันเป็นวินได้
สาวปานเซลอย่า
อืม
อย่าร้องไห้นะ
ร้องไห้เด้อยายเด้ออย่าให้เด้อ
อย่าให้ได้
ยายละให้ไอ้เผอเนาะ
อ่า ก็ความ
เฮ้ย
ความเล่ากับ
ผูกพันเนาะยายเนาะ
เพิ่นก็ไปดีเนาะ
ครับ
ขอแต่ภาวนาไว้วอนไปนำทางว่าเฮอ
ไปเดินทางปลอดภัยนะ
อืม
ไปฮอดถึงจุดที่มุ่งหมายปลายทางน่ะนะเออเฮอปลอดภัยเดินทางให้ปลอดภัยเออยายก็อธิษฐานเว้าเท่าแนวนั้นละอืม
ครับ อืม อืม อธิษฐานในใจอะเนาะ
เออ อธิษฐานด้วยเจอเว้า
ถึง ถึงคุณยายจะไม่ได้ไปที่ไปส่งก็ตาม
เออ อืม
ถ้าวันวันที่ไปส่ง
แล้วก็ มีเฮอมีอุปสรรคมาขัดขวางพะลุเทว
อืม
อันเส้นทางนี้เฮอมัน
ครับ
ฮอดเฮอมันไปฮอดไปถึงที่จุดมุ่งหมาย
ครับ
เออยายก็อธิษฐานแบบนี้เฮอปลอดภัย
ครับ
อืม
อืม แล้วตอนนี้คุณยายก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงไหมครับ
บ่แข็งแรงก็ไม่แข็งแรงล่ะอันยายก็เจ็บผูเข่าเจ็บนมเลยฮะ
อืม
หานเอ็ดคือเว้าหั้นแหล้วเนาะทั้งเอ็ดอยู่เอ็ดกินสุลุกินแน่ แล้วก็
วันก่อนวันก่อนของผมก็เดินก็ขี่รถผ่านมาอยู่มองหายายอยู่ ก็เห็นยายนอนหลับก็เลยเกรงใจเนาะก็เลยไม่ได้
ยายนอนอยู่ทางใต้พุ่นดอก
ครับผมก็เกรงใจเนาะก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาพูดคุยด้วย
เออ เออ ยายเหมยยายไปเอ็ดอันโชนโคอยู่ทางนั้นแล้วยายเหมย
ก็ปล่อยให้ยายนอน ครับ
จนได้ท่งแล้วได้เดือนหนึงละ
อืม ครับ
บัดนี้ก็แล้วยายก็ฟ้าวโอ้ย แล้วได้ไปส่งปู่นำเขาอยู่บ่ที่เจอไปซักน้ำเข้าได้โยดเข้าได้
อืม อืม
เออ แล้วได้สองวันแล้ว
ก็ขอให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
เออ สาธุ
ครับผมให้คุณยายได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้มีโอกาสไปนู่นไปนี่กับลูกชายลูกสาวเนาะ
สาธุ อืม
อืม
ยาย ถ้าเกิดว่าย้ายองค์ปู่ไปแล้วเนี่ยยายจะค้าขายอยู่นี่เหมือนเดิมไหมค้าขายอยู่ไหม
มันมีเหมือนเดิมดอก
เนาะ
อืม มีเหมือนเดิม
อืม
แต่จะค้าขายไหม
อืม
เอาพะโลมาขายเฮาไผคำ
ขายขายก็ไม่รู้ใครจะมีใครซื้อ
อืม
เออไม่ได้คนมา
หรือเปล่าเนาะ
อืม
ซื้อเนาะ
อืมนั่นแหละ
เขาก็ไม่ได้ขายหันขายนี่แล้วก็
ใช่
รายได้ยายก็ใช้ทองเงินผู้เฒ่า
เนาะ
อัน
อืม
อืมเดือนละเจ็ด
เดือนละเจ็ดร้อยอันนั้นละ
ครับ
ร้อยจ้ะ
บัดนี้ก็เอ
หกร้อยเจ็ดร้อย
อืม
ถ้ามันได้ก็เฮาก็พอแต่เจดซื้ออันที่ปีที่แล้วมาเนาะยายไม่ได้เอาหมดปีเลยเงินผู้เฒ่าน่ะ
อืม
เออ มีแต่เงิน FC เขามาซื้อกล้วยซื้อ
ซื้อของเนาะ
จ้า
เออของแล้วเขาก็ปีดปลายแล้วเอาเฮอก็เฮาก็เจดได้ไปซื้อนมซื้อขนมมาใส่บาตรทำบุญ
ไปว่า จ้า
ตักบาตรเฮอมันฮอดมันถึง FC เขาที่เอามาให้
จ้า
พอเป็นแบบนี้ก็ราย
จ้า
เออ
ได้ตรงส่วนนั้นก็หายไปเลยเนาะ
เออก็หายไปเลยแล้วบัดนี้
หายแล้ว
อืม
ก็
ต่อไปก็ได้ใช้เงินผู้เฒ่าแล้วยายเอ้ย
อืม
อืม
ยายก็โตไปก็ได้ใช้เงินผู้เฒ่า
จ้า
แล้ว
อืม
ไปวัดไปวา
ก็บ้านน่ะก็เงียบกริบล่ะ
เงียบแล้ว
เออ เงียบกริบคือเหมือนเดิมนั่นล่ะ
ฝาก
อืม
ฝากหยังไปหาลุงพลอยู่บ่ลุงพลป้าแตน
ฟะไปหาเล่ากะฟะเนี่ยเลยเนาะเหอะสู้สู้สู้เนาะสุขภาพแข็งแรง
อืม
จิตใจไม่เฮออ่อนแอเนาะมันยังเราลดพ้นไปเรื่องราวต่าง
ครับ ครับ อืม
ๆกะ
ครับ
เฮอมันพ้นภัยไปเฮอมันทุกข์เรื่องทุกราวที่เรื่องราวที่มันเป็นปัจจุบันนี้กะเฮอมันพ้นไป
อืม
แล้วก็เฮอสู้แล้วก็เฮอเข้มแข็งมีเฮออ่อนแอเนาะสู้ต่อเรื่องต่อราวน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ต่อคนน่ะเฮอนิ่มนูนต่อเรื่องต่อราวน่ะเฮอเข้มแข็งน่ะนะยายก็มีแต่แนวนี้แล้วที่ละฝะไปก็ดี
ครับ ครับ
อืม
ก็ลุงก็คุณยายก็อวยพรเนาะให้กับลุงได้มี
เออ อวยพรเฮอมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเออ
สามารถผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้เนาะ ก็
อุปสรรคอันทั้งหลายทั้งปวงน่ะมีเฮออันขัดขวางมีเฮอผลือเฮอมันพ้นภัยไปทุกเรื่องทุกราว
ครับ อืม
เฮออยู่ดีไม่แห้ง
ครับ เดี๋ยวคุณยายคิดว่าคุณยายจะได้มีโอกาสได้ไปในวันที่บวงสรวงไหมที่เขาจะไปบวงสรวงที่นู่น
วัน บ่วันไหนบวงสรวงยายก็ยังไม่รู้จัก
ผมยังไม่ยังไม่
อืม
ยังไม่ทราบเหมือนกัน
อันนั้นนี่เอาวันที่ไปส่งก่อนนี่
เออ โอ้อันน่ะอัน
อ่า
อืม
ถ้ายายอยู่ดีไม่แห้งยายก็ละมีโอกาสได้ไปอยู่ดอก
อืม อืม
เออ เห็นยายไม่เป็นวินเป็นเวรได้ยายน่ะเจ็บไข้น่ะไม่ค่อยเป็นจะเป็นแต่วินเนาะ
ครับ อืม
จ้ะนั่งรถ
เออ
ครับ
ไกลๆด้วย
เขาพัดเว้าคนแก่ชินเลือดอันเลือดไปอุดตันพะลือ
อืม
เฮามันจะเป็นมันก็ตึกขึ้นมาก็เป็นฟัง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 ล่ะ
คอเลสเตอรอลในเส้นเลือด
อืม
อืม แล้วก็ทำให้แบบเวียนหัวเป็นทำเรื่องปกติธรรมดา
อืม อืม
ครับ
แต่ยายย่ายายปีนี้ไม่ทันได้เป็นแต่เป็นเธอเดียวเป็นน้อยๆเนาะยายกินน้ำร้อน
ครับ อืม อืม
ต้มน้ำร้อนกินคุมื้อ
ครับ
เออ
ก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่า หลาย ๆอย่างที่เกิดขึ้นมันก็ค่อยคลี่คลายไปเรื่อย
อืม
ๆ
นั่นล่ะ
ปัญหาอุปสรรคมันก็เป็นเหมือนกับพายุเนาะพัดเข้ามา
จ้ะ
ต่อไปก็กกอกก็คงเป็น
ก็
จ้ะ
ตำนานนั่นแหละ
อ่า
ต่อไปก็โกโก้ก็มันก็เงียบกริบเลยล่ะ
ตำนาน
อืม
อืม
เงียบไม่ได้ผลือล่ะ
ครับ
เออ
ก็เป็นกำ
ยายก็ไม่ได้รายได้ผลือแล้วก็
เป็นกำลังใจให้คุณยายเนาะ
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ให้คุณยายก็อยู่กับลูกกับหลานนานๆนะครับผม
จ้ะ อยู่นานหลายแล้วบ่เฮ้ยเนาะเฮ้ย
ครับ
อืม
ก็ขอบคุณคุณยายเด้อครับเด้อก็
จ้า ขอขอบคุณขอบคุณเด้
ขอให้คุณยายได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
อ อืม สาธุ
ปลอดภัยจากอ่าโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อยู่กับเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็
สาธุ สาธุ อืม
เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนตลอดไปนะครับผม
สาธุ
ขอบคุณครับ
ยายน่ะให้กำลังใจตลอดค่ะ แต่ละยายน่ะเด้อ.